โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวาย ทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัฐ และกัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคน เหง่าศรีวัฒน์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยกัลยาณมิตรพูนพิไล บัมการ์ดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองใส พารา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมการปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรนงนุช พูลสวรรค์ และกัลยาณมิตรบัวทอง ศรีจันทวานวงศ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธี ถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยมีกัลยาณมิตรปาริฉัตร และกัลยาณมิตรสตีฟ พินนี่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญบูรณปฏิสังขรณ์ โดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายอาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธรรมชโย โดยกัลยาณมิตรปาริฉัตร และกัลยาณมิตรสตีฟ พินนี่ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พร และปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน ท่ามกลางรอยยิ้มและความปลื้มปิติของทุกคนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานบุญในวันนี้ค่ะ